อืม ก๋วยจั๊บเนี่ย เส้นบ่คืออยู่ลาวพี่น้อง อืม เรื่องงานค่ำแล้วมีคนมาขายกับข้าว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินกล้วยจั๊บกล้วยจั๊บพี่น้องนี่โรยมักพริกเต็มเผ็ดเผ็ดนัวนัวเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็เกี๊ยวทอด โอ้ย เอ้ย กินบ่เป็นกินบ่เป็น <coughs> มาซด ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ กินบ่เป็นเด้อก๋วยจั๊บนี่เด้อ อืม ข้อยกินเป็นแต่แกงเขียด อืม อืม ก๋วยจั๊บเนี่ย เส้นบ่คืออยู่ลาวพี่น้อง เส้นอยู่ลาวจะยาว อืม เรื่องงานค่ำแล้วมีคนมาขายกับข้าว อืม กิน แซ่บเด้อพี่น้อง อืม บ่มีผักหยังเลย กินทอดที่มี อืม มีทั้งหัวปีพร้อมโอ้ยก๋วยจั๊บ อืม มีเลือดพร้อม เลือด เลือดไก่ แซ่บ อืม เลือดไก่เลือดไก่ เสิร์ฟหมูยอพร้อม หั่นเป็นชิ้นๆ นะครับ อืม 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 บรรยากาศก็จะมืดเลยโอ้ย อืม อืม เพื่อนจะสู้กับบ่ไหม เออ อืม กินก๋วยจั๊บกับหัวปีปะ อืม เปิด กัดเดียวแล้วก็เชิด อืม ตัวนี้จมน้ำ อืม หมดแล้วบ่เด้อ หมดแล้วพี่น้องเหลือแต่น้ำนี่มาถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในในเด้อจ้าพี่น้องกล่าวก็ว่าสวัสดีค่ะ